สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องของพีมือสาดน้ำซุปนะครับ คือเมื่อวานทางโหนกระแสทำรายการไปแล้ว1รอบนะครับ สามารถผมมีทำสรุปไปแล้ว สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ก็เท้าความนิดนึงก็คือพีมเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ เรียนจบปริญญาไปแล้ว1ใบนะครับ แล้วก็ยังคงเรียนต่อเพื่อจะทำธุรกิจก็คือขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีเครือข่ายของตัวเอง แล้วก็ของเทปเมื่อวานก็คือจะเป็นเรื่องของน้องแอนดรูนะครับ กับเหยื่อรายอื่นที่แบบโดนทำร้ายร่างกาย ก็ ตัวของพีมนะครับจะเหมือนกับชอบใช้ความรุนแรงนะครับ แล้วก็เหมือนกับ จะมีวิธีที่ทำให้อีกฝ่ายกลัวด้วยการเหมือนกับเรียกพวกไปเยอะๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ของวันนี้มันก็จะเป็นต่อเนื่องว่าแบบคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่น้องแอนดรูโดนสาดน้ำซุปนะครับ ก็จะออกมาชี้แจงในมุมของตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า กลัวว่าจะโดนพีมทำร้าย ซึ่งบางคนก็คือเป็นเพื่อนของตัวน้องแอนดรูเป็นเพื่อนกับเจด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเพิ่งจะกินข้าวกันไปอะไรเงี้ย ก็โดนเกณฑ์มาแบบ เหมือนกับเกณฑ์มาให้อยู่ในเหตุการณ์ให้ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็แล้วก็จะมีเหมือนกับคนชื่อโปเต้นะครับ โปเต้ก็คือจะเป็น หนึ่งในทีมที่แบบอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทางพีมนะครับ ที่เป็นคนทำร้ายน้องชื่อพลอย น้องพลอยนี่คนนี้น่าสงสารนะครับ โดนหนักก็มีการเปิดคลิปอีกรอบหนึ่งก็คือเหมือนกับน้องพลอยเนี่ย ไปเหมือนโดนชวนให้ไปช่วยขายบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็โดนหาว่าโกง แล้วคราวนี้ก็ไปเลยโดนแบบ ให้เซ็นสัญญาเงินกู้จากราคา 15,000 กลายเป็นติดเงิน 450,000 อะไรเงี้ย แล้วก็มีโดนตบ โดนถีบ โดนกระทืบหน้าอะไรเงี้ย จนแบบน้องมีอาการถึงทุกวันนี้คือยังมีอาการปวดหัวอยู่นะครับ และทางเหมือนทาง คู่กรณีคนหนึ่งที่ชื่อโปเต้อะไรเนี่ยก็โทรเข้ามาว่าแบบชี้แจงในมุมของตัวเอง แต่ก็เหมือนกับก็ มาพูดตอนนี้ก็คือเหมือนกับสายไปแล้วอะไรเขาก็บอกพยายามช่วยพยายามห้ามพยายามนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ทางทนายไพศาลก็อธิบายว่า มาพูดตอนนี้มันไม่ทัน ซึ่งทุกอย่างอ่ะมันต้องไปพิจารณาในชั้นศาลว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะ กับสิ่งที่คุณแก้ตัวตอนนี้ มันจะศาลจะฟังหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ก็คือของเทปนี้จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีการว่าอัปเดตว่าตอนนี้ทั้งหมดโดนในกลุ่มของพีมนะครับ โดน หมายจับแล้วก็จับไปแล้วทั้งหมด8คนนะครับ ก็มีทั้ง กลุ่ม LGBTQ แล้วก็กลุ่มผู้หญิงนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ทำร้ายร่างกายที่จะมีคนชื่อพิมเจลที่เป็นนักแสดง แล้วก็ทางค่ายก็ออกมาประกาศเหมือนกับปลดออกจากสังกัดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทางมหาลัยกรุงเทพก็ออกมาประกาศว่าประกาศ ใช้คำว่าปลดออกจากการเป็นนักศึกษาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่เหลือก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาความผิดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมีมุมของทาง ทนายไพศาลประมาณว่าทนายไพศาลนะครับ บอกว่า เหมือนกับเวลาคนที่ มีเวลามีเรื่องหรืออะไรกันอย่างเงี้ยต่อให้คุณโดนเกณฑ์ไป โดนบังคับไปก็แล้วแต่แต่คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะเหมือนกับโทรเรียกตำรวจเพื่อมาระงับเหตุไม่ให้เรื่องมันบานปลายได้ แล้วก็อันนี้ผสมกับของเมื่อวานของทนายแก้วนะครับก็คือเหมือนกับความผิดมันจะมีอยู่ประมาณ3แบบคือคนที่ทำร้ายโดนหนักสุด คนที่ไปยื่นอาวุธให้สนับสนุนเนี่ยโดน2ใน3แล้วก็คนที่ไปร่วมกลุ่มและไปเชียร์อะไรเงี้ยก็คือจะโดนโทษ1ใน3นะครับประมาณนั้น ก็คือเหมือนวันนี้พี่หนุ่มก็ถามว่า ได้บทเรียนอะไรกันบ้างก็เหมือนกับ คบคนพาลพาลพาไปหาผิดอันนี้คือเป็นสุภาษิตที่ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกที่ยังแบบ สร้างเรื่องเอาไว้นะครับประมาณนั้นแล้วก็ มีเหยื่ออีกหลายๆคนนะครับมีน้องคนนึงก็มีเปิดคลิปในรายการคือแบบโดนตามไปตบในลิฟต์อีกคนนึงโดนตบข้างถนนแล้วก็แบบบังคับให้กราบเท้าและมีน้องอีกคนนึงที่อยู่ระยองนะครับยังไม่ได้มาออกรายการนะครับก็คือทางคุณกันแกก็แบบรับเรื่องมาว่าคนนี้โดนไป3รอบ โดนไป3รอบรอบแรกมันได้แล้วก็วิ่งไปหลบบันไดหนีไฟรอบที่2ไปเจอกันตรงปั๊มก็โดนอีกรอบที่3ก็โดนอีกอะไรคนนี้ก็แบบ ก็เหมือนกับไม่ยอมความคนที่กราบเท้าโอเคเหมือนกับขอโทษกันไปแล้วจบแต่คนนี้เขาไม่ยอมนะครับก็คุณกันกำลังตามเรื่องอยู่เนาะแล้วก็ มันจะมีคำถามจากน้องๆที่ไม่อยู่ในรายการเหมือนกับว่าพอตัวพีมาโดนจับเขาก็แบบเหมือนไม่สำนึกนะครับแล้วก็แบบขู่ทุกคนว่าเดี๋ยวรอกูออกไปก่อนนะกูจะไปตามจัดการเรียงตัวอะไรเงี้ยประมาณนั้นน้องๆเขาก็เป็นห่วงกันเงี้ยทางทนายไพศาลแกก็แนะนำว่าไม่ต้องห่วงนะก็คือทุกคนน่ะ ที่ได้ยินคำขู่พวกเนี้ยให้ไปเป็นพยานกันแล้วก็เหมือนกับไปให้การกับตำรวจเพื่อจะเพิ่มข้อหาให้กับอัยการจะได้แบบกับทาง เพื่อไม่ให้อนุมัติการประกันตัวนะครับซึ่งตอนนี้ทางพีมที่บ้านไม่ได้มีคนมาประกันตัวนะครับเพราะทางแม่เหมือนแบบไม่ได้ มีฐานะแล้วก็ไม่มีเงินที่จะประกันตัว แล้วก็ส่วนทางคุณกันจอมพลังก็บอกว่าโอเคขู่ได้นะแล้วก็ถ้าเก่าออกมาเนี่ย แล้วมาทำจริงๆอ่ะก็เตรียมตัวแล้วกันว่าจะกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าไม่สำนึกนะครับและยังจะมา ตามแบบ ตามจัดการแต่ละคนเงี้ยก็เตรียมตัวว่า ออกมาขู่ได้ทำได้แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวโดนกระแสสังคมโดนคุณกันจัดการอีกรอบแล้วกันนะครับประมาณนั้น ก็ของวันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับก็คือถ้า ใครมีเหมือนกับลูกหลานนะครับที่ โดนแก๊งนี้หรือแก๊งอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับเหมือนกับก็เก็บหลักฐานนะครับแล้วก็แจ้งความเพราะว่า เรื่องการ ทำร้ายร่างกายพวกนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วนะครับประมาณนั้นแล้วก็ ส่วนใครที่เกี่ยวข้องเหมือนกับ โดนแก๊งนี้ทำร้ายนะครับก็อยากให้ไปช่วยกันแจ้งความเพื่อจะแบบเหมือน ข้อหากับตัว การรับโทษครับมันจะได้เยอะขึ้นแล้วแบบเหมือนแทนที่จะแบบติด5ปีก็จะยาวไปเรื่อยๆเพราะว่าตามความผิดที่มีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็ ประมาณนี้ครับของวันนี้ถ้าใคร คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ใครมีรายการอะไรมี คลิป มีคอมเมนต์อะไรก็ ส่งมาบอกกันได้นะครับว่าอยากให้สรุปรายการอะไรสรุปข่าวอะไรก็บอกกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ